พี่ปรึกษาพี่เมย์โตพรมนะครับพี่เรา background นิดนึงแล้วกันนะครับพี่เป็น วิศวกรแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ พี่มาเจอที่นี่ได้ ต้องขอบคุณ พี่ดิวพี่สองนะครับที่แนะนำมานะครับ พี่บอกเลยว่า2 เดือนแรกหรือ3 เดือนแรกพี่ไม่มีรายได้เลยแต่หลังจากนั้นพี่ขึ้นตำแหน่งแพลตินัมและ Pearl ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ พี่ก็สุดยอดน้องๆทุกคนเข้ามาใหม่ๆนะครับสู้กับมันพี่ทำงานประจำ พี่รู้แล้วว่าระบบที่นี่เป็นไงดีมาก เรายอมลุยกับมันยอม เดือนถึง2 เดือนแรกเรารู้ว่าเราไม่ได้แต่พอเรารู้ว่าระบบเป็นยังไงเนี่ย เราเริ่มโตไปเรื่อยๆพี่อยากให้ทุกคนอดทนได้ไหมครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้สู้ๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไปเลย